ยุทธภพมหาอาณาจักรโคกุรยอ
สงครามครั้งนี้ อาณาจักรโคโชซอนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ยกไปและเดินให้ไวๆเข้า
ขอรับนายท่าน
เจ้านะมาตรงนี้ มาเช็ดรองเท้าให้ข้า
เจ้าค่ะนายท่าน
กล้าดียังไงบังอาจมาขโมยข้าวสาร
ถ้าปล่อยไว้ราษฎรคงจะเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมเป็นแน่
หากเราไม่ทำการอันใดชะตากรรมของโคโชซอนอาจต้องตกอยู่ในน้ำมือของพวกมันทั้งหมด
ข้าจะเร่งให้ทหารเตรียมยุทธภัณฑ์ทั้งหมดให้พร้อมออกศึกในครั้งนี้
ทหารของเราต่างพร้อมรบ ตัวข้าเองก็ไม่ได้กลัวสิ่งใดอีกต่อไปแล้วท่านพี่
ว่าข้าทั้งสองจะเป็นพี่น้องร่วมตายแทนกันได้
ท่านนั้นแกร่งกล้าจึงมิอาจต่อกรได้สำเร็จ
ระวัง ท่านพี่
แค่โมซูที่ได้ออกตัวปกป้ององค์ชายกึมวาจนบาดเจ็บสาหัส
ท่านอย่าเพิ่งขยับตัว แผลยังไม่สมานดี ข้าไปพบท่านหมดสติอยู่ ก็เลยรีบให้คนพามารักษา
ข้าขอบใจท่านมาก
ท่านพี่ ท่านเป็นอะไร
ขอข้าดูหน้าลูกหน่อย ข้า ยังอยู่ดูแลเจ้าและลูกได้เพียงเท่านี้
นำลูกของนางมาเลี้ยงดูโดยให้มีนามว่า จูมง
ข้าขอสาบานกับสวงสวรรค์ว่าตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายเด็กคนนี้ได้ถึงแม้ว่าเทพเจ้าองค์ใดจะใช้กำลังเพื่อทำร้ายเด็กคนนี้ข้าก็จะขอสู้กับเทพองค์นั้นตามที่ท่านพี่แฮโมซูจะทำแต่ข้าจะทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ จงจำไว้ว่าแม้ธนูลูกแรกยังไม่ถึงเป้าหมายก็สามารถยิงลูกต่อไปได้ อย่ากลัวที่จะพลาดพลั้งหรือล้มเหลว ผู้ที่พ่ายแพ้คือผู้ที่ล้มลงคราวใดก็หยุดลงเพียงนั้น
พะยะค่ะท่านอา
เจ้า จงมาเป็นคู่ประลองดาบกับหลานข้า เก่งมากหลานอา
เก่งมากลูกแม่
ข้าเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของเจ้า ก็อดนึกถึงพ่อของเจ้าไม่ได้ ข้าทั้งสองฝ่าฟันแลกเลือดเนื้อกันมาโดยตลอดแต่ก็ไม่สามารถล้มอำนาจแห่งราชวงศ์ฮั่นลงได้แผนรวบรวมดินแดนของเจ้าคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนสภาวะความทุกข์แห่งดินแดนนี้ให้กลายเป็นความมั่นคงอีกครั้ง
ข้าพร้อมทำศึกทันทีหากท่านอาทรงอนุญาต
แต่ข้าเคยสัญญากับตัวเองไว้ ว่าจะดูแลและปกป้องเจ้าให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง
อย่ากังวลไปเลยท่านอา จงเชื่อมั่นในตัวท่านที่สั่งสอนข้ามา และจงเชื่อมั่นในความตั้งใจของตัวข้าด้วยเถิด
เมื่อเจ้าขอเช่นนี้ เจ้าก็จงไปทำตามความตั้งใจของเจ้าให้สำเร็จ
ได้เริ่มต้นขึ้น จูมงนำทหารฝีมือดีเข้าซุ่มโจมตีชาวฮั่น ทหารฮั่นถูกเผาวอดวาย เหตุการณ์ดูจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จูมงถูกผู้นำทหารฮั่นฟันเข้าหลังอย่างไม่ทันระวังตัว
ข้าละเจ้าไม่รอดแน่
ปกป้องแผ่นดิน ต่อให้ต้องมีดาบแค่เล่มเดียว ก็จะสู้จนตัวตาย
ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับยุทธภพมหาอาณาจักรโคกุรยอ